สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วจ้ากับฟอร่ารากินีจ้ากับสวยกันอย่างคนสั่งกะหลาย มื้อนี้นักลังสิเตรียมพักข้าวกินแลงค่ะบอนเก่าเทียงหน้าบอนเก่าแหละพี่น้องยังบ่ได้เมื่อบ้านอยู่
เที่ยงไปคะ
เถียงหน้ามึง
สวัสดีค่ะ กินข้าวแรกพี่น้อง
โอ้ย
สิได้ไปอาบน้ำก็ไปอาบข้าวเห็ดน้ำกิน คุณแม่หิวข้าวจ้าก็เลยไปอาบจักเทื่อกับข้าวของนางมื้อนี้ก็จะมีเป็นอาหารไทยๆเนี่ยจ้า
นางขอเสนอคำว่า
ตำแนวอันลิงสั่ง
เอาคือว่าแนวลิงสั่ง
อากะปิ
อ๋อพ่อ
โอ้ย
ขันมันจับนี่มันถูจนมือมันบาดคนไหน
ปีแมน โอ้ย ลิงบ่มากกะปีนะคะ
ผักนางก็จะม
นางจะตำกะปิพี่น้อง
ี หมักแตงพี่น้องแล้วก็ผักบุ้งเขาสิสาบมันสาบน้ำมันมันแซ่บเด้อเฮ้ยแกกับน้ำพริกนะ
นี่ ฉันเห็ดบ่เป็นเธอเห็ดเองนะคะ
เอาบ่แต่ก็บ่เคยเห็นแต่เคยกิน
<laughs> คุณแจ็คตะบะสาบ
ตอนเฮ็ดงานร้านอาหารนั่นเจ้านายนะพาแต่ไปเก็บผักบุ้งหลังข้างๆสวนมาสาบกินกับไอ้น้ำพริกกะแซ่บแซ่บ ผักบุ้งบ้านเฮาไหมคือผักบุ้งอีหยังอันนี้ผักบุ้งจีนเนี่ยเนาะ จ้าพี่น้องน้ำพริกกะปิแล้วก็ไข่เจียว อาหารไทยๆ
จะลวกผักหนึ่งผักอันกะหล่ำจ้า
ลวกผักหนึ่งผักกะหล่ำเขาก็หนึ่งเอามันจังหวานพี่น้อง
แม่น
ข้าวต้มเอานะมันจางบ่แซ่บน้ำหวานมันออกเบิด เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งว่า
ตำกะปิใส่หมักเกลือเปาะ
มันสิเป็นอยู่บ่น้ำพริกกะปิ
เขาเอิ้นหยังคนไทยเขาเอิ้นหยัง
มาแข้งบ่
มะแขก
เขาเอิ้นมาแข้งคือกันบ่
อาจารย์จะไปรู้เลยเธอไปอยู่กรุงเทพพังก็ขึ้นมามันยังบ่ฮู้ว่ากรุงเทพแล้วเขาเอิ้นอีหยังเครือพวง
อ้าว มะเขือพวง
นาง
อยู่ตั้งโดนตั้งนานก็บ่ฮู้เขาเอิ้นอิหยังคือว่านางบ่มักกินนางเลยบ่ฮู้
อาจารย์มากมากแล้วกินดิบสักก็กินอย่างกิน
บ่
มันมีวิตามินแล้วก็มีต้านโรคตั้ง18 อย่างนะจ๊ะ
18โลก
ฉันเคยอ่านนะคะฉันมักอ่านเป็นพวกผักที่เป็นสมุนไพรเนี่ย
อ้าว ป้าสมองซ้ำนี่ก็ยังฮู้สรรพคุณอยู่ติ
จะรู้ค่ะ
โอ้ยแสดง
แม้แต่ผู้ชายเดินผ่านฉันก็อ่านออกนะคะ
ว่า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ้าว
สุดท้ายเขาก็
ก็ได้ว่ามึงแนมอันนั้นเขา
เลี้ยวซ้ายเขาก็เลี้ยวขวาอยู่เด้ล่ะ
อ้าวบ่
เห็นผีเขาอ่ะ
อ้าวกูนึกว่าอันนั้น เขาย่านผีบ่เฮ้ยเขาตกใจผี
สำหรับผู้ชายผู้นี้ฉันเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเนาะ
อ้าว
บังเอิญผีอยู่ขวาเขาก็เลี้ยวขวา
อ้าวบ่นึกว่าสิคิดอย่างอื่น นิสัย
คิดไปหอดใส่ค่ะ
ปัดเขาสิเอาเพิ่นนี่เขาย่านสิตาย
มันมีหลายรูปแบบของผู้ชายนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขึ้นเลี้ยวลง
อ้าวบ่
เธอคิดไปถึงไหน
อ้าว
โอ้ยอุ่นแจงนะไม่เมื่อเว้นนี่ที่เราไปหากันนั้นจ้า
ยังกินบ่เบิดอยู่พี่น้องเหลือตั้งครึ่งหม้อ
เมียน อีน้อยว่านแน่เอากระเทอะกระเทอะกระเทยมาแน่
นี่อย่างกระเทย
กระทะ
โอเคจ้า ไข่เจียวสูตรอัมบารามันจะเป็นไข่เจียวแล้วเป็นไข่ทอด มันจะเป็น คุณอาขัดทอดจันได้เฮ้ยหมุนอีปุ้ยบ่เคยเป็นแผ่น
เหรอ ดูสูตรอมราสิคะ
กูปีนบ่เป็น บ่ยำสิบบ่กล้าสิบแน่ อย่ามันตกล้นกระทะ โอ้โหไข่เจียวฟูฟูจ้าพี่น้อง นี่ เบิ่งท่านาง
แซ่บแท้แน่นอนจ้าเดี๋ยวสิปีนให้เบิ่งนะพี่น้อง
ถ้าเบิ่ งลีลานางตอนนางปีนเธอจะตกใส่ขี้เถ้าได้
<laughs> เดี๋ยวสูตรของนางจ้า
ไข่ดอกมิตรหลิวใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งรอโอ้ยจังแม่นนอจังแม่นรอถือใจ เอาบ่สิทธิ์ติ
ทันมันเละแบบนี้มัน
เอา
ถึกหนังหนานะจ๊ะ
<laughs>
โอ้
อันต้นหอมเราไปเอามาใส่ไว้ตู้เย็นติด
ฉันไม่กล้าเอาหนังหน้าสวยๆของฉันมาเสี่ยงกับไฟนะคะ
มั่นใจที่ว่าสวย
จ้ากลัวแม่จะ ทำให้มาสวยขนาดนี้ฉันไม่เอามาเสี่ยงกับหม้อกระทะนะคะ
อ้าว อ่ะ นึกว่าหมอศัลยกรรมเฮ็ดให้ ออกมาแรกๆก็เป็นบักบอลอยู่หั่นเด้ ไถให้ไถนาเก่งอยู่
โอ้ย สร้างว่าวเธอประกองสี ฮะ
<laughs> ไถให้ไถนาเก่งก็ดอ เฮ็ดนาเลี้ยงน้อง พี่น้องปีแล้วเรียบร้อยสวยงามจ้ะเกือบกระเด็นเข้าหนา
สวย อย่าลืมนะคะว่านางเคยเป็นเซฟกระทะเน่ามาก่อน
เปิดร้านจะว่าร้านเจ๊งนะบ่
จริงทุกร้านจ้ะ
<laughs> คาราโอเกะที่ไปหาแล้วก็เจ๊ง
อันนี้ก็จะหนึ่งพักพี่น้องอู้กำลังได้ที่แล
กระห้ล่ำ
ว กระหล่ำสิก่อนเนาะให้มันสุกไว้เนาะ
เอาสิกบ่เฮ้ยกระหล่ำกับสิกบ่ เอา
นี่แน่
สิกปัดสิกเข่าเถอะ จ้าพี่น้องถาไปกินน้ำกันเด้อจ้าแซ่บๆนัวๆน้องเสร็จแล้วจ้าโอ้สมกับเป็นเซฟลีเนาะ
ไปเลย
สะบัดปับสะบัดปับ
น่ากินไหมล่ะ
เออก็สวยอยู่เด้ล่ะ ก็งามคือผีเห็ดอยู่พี่น้อง
มาตอด
ถ้าเบิ่งสูตรตำน้ำพริกกะปิจะอร่อยหรือไม่อร่อยจ๊ะ
เตรียมดูนะคะสูตรกะปิของนางนะคะ
ว้าอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะอันยังนั่นนะ น้ำตาล
เกลือจ้ะ
ตาไม่ได้บอดสีแต่ว่า
น้ำตาลจ้ะน้ำตาล
ตาไม่ได้บอดสีแต่ว่า สูตรเห็ดกับข้าวก็เป็นตาแซ่บไปเลย
พี่น้องเฮ็ดสูตรจังไดจะเฮ็ดมันแซ่บๆพี่น้อง
จานมันเป็นพริกขี้หนูสวนเนาะ
บอกนางหน่อย ไปกินหนูสวนนะจ๊ะเนี่ย
แม่เอาเก็บจากสวน
ปลากินูปีครับอ้าวไปเก็บมือเช้านะ
เอาบ่ มันพริกเขียวพริกแดงในสวนนี่เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว สูตรอมรากากีนะคะ
เฮ้ยตัวจีเลย จีกะปิ
ไม่บอกสูตรของนาง
อ๋อ นางมกกะปิก่อนพี่น้อง
ไปก็พอรุ่นมื้อนะเขาไปป่าได้กัน
สรุปหอมหรืออีหยัง
อยู่ผู้เดียว
หอม
เอามันต้องอันนี้ก่อนเหรอต้องมกก่อน นึกว่าตำใส่รส
สูตรของฉันไม่บอก นี่แน่ ตามลงไปมะเขือพรวงหมากแข้งนั่นเองเจ้าค่ะ
ลาวเอิ้นหมากแข้งพี่น้องอีสานเอิ้นหมากอีหยัง
ตามพ่อยั่วๆเนาะพี่น้องเนาะแตกแน่บอกแตกแน่เด้ตามกะปิ
แม่นมันจะไปตำมันแตกเป็นมะเขือนะ บางคนเขาก็โรยใส่สื่อ
แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะว่านี่แน่
ปลา
แม่
อะผงนัวใส่อยู่บ่
มันนัวอยู่แล้วได้อีน้อย
บ่
ไม่ยันหัวโปกหัวโลกหรอคะ ใส่ก็ใส่นะคะตามคำขอจัดไป
ยันหัวโปกหัวโลกมันตักสวดปักเลย
ตามด้วยมะนาวนะคะ น้ำมะนาวค่ะ นี่เนี่ย
น้ำพริกกะปิแต่ว่ากระเทยทำจ้า
จ้า
กระเทยผสมกะปิกลายเป็น ผีขึ้นมาทันทีจ้า
แสนรัแต่ครบๆอยู่พี่น้อง
น้ำน่ะสิบ่ได้อาบเดี๋ยวเคยเดียวก็สิไปเยี่ยมแมงกินนูนต่อ
ไปชุดนี้ละจ้าชุดวันเกิดค่ะ
เอา มันสิบ่หลุดแต่แถวน่ะผีสิบ่แตกตื่นบัดป่าซ่าบ่
ชุดวันเกิดนางเนี่ยนะจ้า นี่ค่ะผักกระสุกแล้วนะจ๊ะ
มาใส่ผักเรา
ผักกระเทศสนีเนาะง่ายๆกินบ้านเฮาเนาะ อย่าว่าสกปรกสกมกนะคะโอ้สะอาดค่ะ ปลอดสารเคมี
หวานอย่าบ่ซีมกัน หวาน ใส่สีใส่ไปตะกินไป อ้าว น้ำยังเฮ้ย
เธอบ่เคยกินน้ำมันหนึ่งบ่คะ
จะใส่น้ำบ่หนึ่งเลย
<laughs>
เอาน้ำบ่หนึ่งน้ำพักไหลลง
น้ำผักหอมอร่อยหวาน
สูตรนี่แปลกคือผีเห็ดเลยนะพี่น้อง
กินไม่กิน
สมว่าเขาตอดแต่ละผีว่าสั่น ไล่สดแล้วเขาก็ตอดผี
<laughs> ฉันก็ยอมรับเลยเนาะ
แซ่บ
โอ้ อีพ่ออีแม่เอ้ย
อย่าง เค็ม
จะมาแสะโผแสะโผผ่าไป
ยังใส่อยู่ในปลานะ
ตายไปก็ไม่ต้องเน่านะคะ ยั่วๆกับผักพี่น้องผักสดๆ
โอ้ยเสร็จเรียบร้อยจ้า
นี่แน่น้ำพริกกะป
โอ้บ่ได้กินมาตั้งหลายเดือนเลยเด้อเฮ้ย่
ิ นี่แน
แต่กลับมาบ้านบ่ได้กินจักเทื่อ
แซ่บ
โอ้เป็นแต่แซ่บ ปลาเสร็จแล้วจ้า
ผักบุ้งเธอเห็นอะไรจ้าผักบุ้งของเธอคะ
สวัสดีจ้า
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกัน
มาได้กินข้าวพี่น้อง
กินข้าวกับครอบครัวพวกเฮาคือเก่าพี่น้อง
แมน
แต่มื้อนี้เด็ก คนบ่หลายปานใดเด็กน้อยก็เมื่อนอนบ้านเบิดน้องทำน้องเหมย
จะกินเป็นปกติ
คู่แฝดก็มานอนบ้าน
ฮะ
เราบ่กินดอก มื้อนี้อาหารการกินของพวกเฮาก็สิมีทอดไข่ แกงหน่อไม้เหลืองแต่เที่ยงแล้วก็
แมน
น้ำพริกกะปิสูตรอมรากาเก ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า
พี่น้อง ฉาบไอ้นางเห็ดบ่เป็นแต่นางเคยกินฉาบผักบุ้งนะกินกับน้ำพริกบ่ได้เฮ็ดปินบอกแต่ไปเฮ็ดจังไดแต่ก็แซ่บคือเก่าเลยเนาะ นางเคยกิน <laughs> นางเคยกินยงเทศเราเห็นกินนะเขาว่าแซ่บแซ่บ
น้ำพริกกะปิอย่างเงี้ยถ้าอยากให้แซ่บนะเขาตักกะปิไปมกที่ไม่ตองกล้วยไปปิ้งนะ
นี่ไงสูตรนี้แหละ
ปิ้งให้มันหอมๆแล้วก็จะมาตำ
สิบ่มีเด็กน้อยเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้เขานอนบ้านไปแล้ว
ใส่กระเทียม
กินอะไรกินบ่เป็น
ลองชิม น้ำพริกกะปิต้องกินกับพวกผักหลายๆทำไมต้มเนี่ยเสีย
แซ่บ เนาะ
ผักลวกทอดไข่
อันนี้ก็ อยู่กรุงเทพก็กินกับ ปลาทู
น้ำพริกของงานก็ถือว่าโอเคพี่น้อง ผ่าน มักแตงกว่ากับเมีย
แซ่บพี่น้องเปิดร้านกับบ่เจ๊งดอก
ไพ่บอก เจ๊งมาหลายล้านแล้ว นางไปอยู่ทำงานอยู่ประเทศไทยอ่ะส่วนใหญ่ทำงานตามร้านอาหาร แต่เจ๊งมาเบิดสุราน
ความเก่งของนางน่ะเป็นทั้งคนดูแลเป็นทั้งแม่ครัวเป็นทั้ง
นั่งดิ้งเอาแมนบอก
แม่น <laughs> นางเมาเบิด
เป็นทั้งแม่แล้ว
นางเคยเป็นผู้จัดการคาราโอเกะนะจ๊ะนาง take care ทุกอย่างนะจ๊ะ
ไม่ธรรมดา นางครับ ขออภัยพี่น้อง มันแรงเลยครับ จิตเหลืองว่างนอก เรื่องออกจากระบบนะคะ เราจับมาเลย
เดี๋ยวค่อยตัดออก
ข้าว บ้าน ใครมา อ้าว โธ่
อ้าว มากินข้าวจริง
ได้ว่าไม่นอนบ้าน เสนอหนามายังอีกมาพี่
มาพี่เสนอมาเสนอ
สิมองเข้าใจ
บอกเวลาทำงานอย่าเมื่ออย่าเมื่อกันยังอยากเมื่อ ปัญหากี่ไรเงินเดือนเป็นเงินเดือน
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อ
มามาทางนี้
กินข้าวกันยัง
พี่น้องเย้ชิมาคำไซ
นะสบายดีมาดีทั้งนี้
อันนี้หน่อยจะเลย
มาเสนอหน้าในหายแบบเบิดมือ
อืม อันนู้นแม่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุงสบายดีป้า
น้องก็มา
พากันมาอย่างอีกคือมาจักมาถึงยามแท้
ย่ามกินดม
มาแต่ยาม
กับข้าวแซ่บได้
กินนะพี่
กิน
มื้อนี้นะ
น้อง ดมกินแต่กินไก่ทอด
มาคืนนะ
ทอดไก่
รู้กินแล้ว
เอามาไหมครับ
กินแล้ว
มากินแม่
ข้าวแซ่บมาลูก ข้าวเจ้าพ่อ
มากินแม่ทอดไข่
จ่อย
กินแล้วก็ออกมา
น้องทำนะมากไข่ทอดไข่ต้ม
อ่ะน้องทำไปหาคุณแม่มา
มา
งามบ้าน
ยกเมื่อจะคืน
กินกับกะปิโรยสาบแซ่บนะ สาบผักบุ้งกินข้าวเจ้าหนึ่งวันพี่น้อง
มาไหมคะ เคยกินป่ะเจียวกะปินี่
บ่อันไข่ทอดเนี่ยเขามากินกับอันซอสมะเขือเทศแซ่บ
กินแล้วลุงมาเด้อ
ราด
อ๋อซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ
เป็นไงฮะ
กับข้าวไข่เจียวข้าวหลามซอสมะเขือเทศหลายๆเนาะ
กินข้าว กับ
คือโหสูว่าจะเป็นยังไม่กระโดน
ขัวพริกให้
บ่ หึ
บอกแต่เจ้าคุณเราไม่ได้ไปยังขนม
ไปกินข้าวนะ เดี๋ยวสู้ไป
ว่าบ่แม่นหัวหน้าถ่าแล้วบ่จักนะ
จืด
ออกมาพร้อมกับพายเก็บเขามา
ยาลีก็ว่าสิไป
โอ้ย เป็นเจ้าของซ่องก็จะบังฉันหลาย
เอากระบังหน้าพี่แน่
FC ก็จะไปเห็นฉันเออยับไปอีกกัน
หน้าดำค่ำเครียด
โอ้โหกะเดียวเห็นจังไงเดียวเบิ่งกับมันยำอยู่ปีปี
ไปเลยกินข้าวเถอะคุณว่าเราไปนุ่งเสื้อ
ดำดีสีไม่ตก
กินแล้วก็เคยกินไปคุณ เออแบบนะ
เจพลากระจมอยากเมื่อแหละพี่น้อง
น้ำพริกนางน่ะแซ่บๆพี่น้อง
เจพลากระจมอยากเมื่อแล้ว
ที่แรกแล้วนะว่าจะได้เมื่อมาอื่นเศร้าจะเศร้าได้
ไปสิมาส่ง
มาให้พาไปปักช่องมือบ่ได้ไปทำตั้งแต่ได้เมื่อค่ำมื่ออื่น
เอาคือว่าสิไปปักจ้อง
ตอนแล้ว
เขาบอกว่า
แต่งสุดตาแล้วเช้าป่านนี้ยังไม่ได้ไป
นัดมืออื่น
โลกือ
พระเจ้าองค์เจ้า
โอ้ จิปันละโลกือ
เที่ยกันแล้วยังกันแล้ว ให้มาค่ะ มาเอาผ่าตากฉันมาเอา
เอาเบียร์มาพ่อ
เอาเบียร์มาโบ
ใช่
ผัวเด็ก
<laughs>
เนี่ยนั่นนะไม่ต้องบอกมันนะ
ยังทีเจ๊พลา
อยู่บ้านแต่ปลาขึ้นหลายหลาย ก็หาบมา
เมื่อตากแห้ง
เสียดายน้องไปอยู่
เมื่อไรซื้อตากแห้งมาเห็นเด้อ
มันมีคนหาขึ้นน้องไปอยู่
บ่
บ่ซื้อเขาเจ้าบ่
ใจกระเฮิดไปไหล บกน้ำพอดี
ชื่อรัดชื่อมันถึกเด้อ
มีเหือบ่
ว่าช่างเขาอยู่
รถละ 50
โล 50 บาท
มีเหือบ่ไปไล่มองติ
โลละ 50 ป่านะ
เออมองเจ็ดนั่นแล้ว
ไว้ลงไปอาบน้ำเลยลงไปจมน้ำเลย
บ่มีเหือบ่
มองเจ็ดเขาได้เป็นหาบเป็นหาบปลาน่ะ
มีเหือบอสิไปเองไปไหล
มีเบิร์ด เรือกับมีเครื่องกับมีเบิร์ดมองกับมีมั้งมาถามบักหลามีมอง
อันที่มีน่ะมีเหือเขา
น้องเอาเอง
เรือน้องไส้เหรอแล้ว
แน่นอน
ใครสิครับ
ลงไปเลยแล้ว
น่ะนี่
ให้พ่อคู่แผดนี่
ครับเฮือนะ
ไปไหม
ไป
ไม่ไหลอะ
ก็เดี๋ยวว่าครับเฮือนะ
พ่อครับพ่อผู้แพ้ครับเมื่อก็เห็นแต่ดอนอยู่โน่นแล้วเป็นเบง
เคยไหลอยู่ปะ
บ่
โอ้ยเรา
เราต้องหู้อันนี้ได้ว่าบอลใดมันเป็นมันสิสุดบอลใดบอลใด
เขาต้องหูรวมเฮ็ดน้ำมองไรเขาบ่เคยเฮ็ดหมุนหมดยุ่ง
หากกินหูก็ลงไปเอามันนี่บ่ได้ไอ้ป่า
เขาคันทำบ่ฮู้บอลมันสุดบอลใดอะขันมองคือเจอคันมันสิมีคันตื้น
เอาเขาเจ้าอันเป็นคนพื้นที่แล้วเขาโหเคยไล่มองใดเนาะเขาก็บ่เคยว่าจะไปไล่มั่วซั่ว
เขาต้องไปนำคนพื้นที่
อืม
ก็เลยไปเกาะไปของหันมองนี้
บ่ได้ ก็แล้ว
แม่น
ก็ว่าไปเบิดเลยได้มองอะเสียมองเห็นจื้อ
เอาบ่ฮู้ว่ามองได้แน่มองได้แน่หั่นเนาะ
แมน
ต้องไปกับคนพื้นที่นะ
อืม
แมน คนร้ายกันปลาขึ้นเฮือไปจิบจีมกัน
หมู่อยู่ดอนทำเงินก็ให้ไปบ่ได้ไปหาเขาจักเทื่อ
เจ๊เจ้าหน้าที่เจ๊
ยามปลาคืนเขาให้ไปหา
ฝนตกเนาะ
แปด
รอแล้วมัน16
พี่น้องคลิปนี้กับพ่อสำนีก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเป็นยังไงที่นูนต่อ
จ้า
เด็กน้อยมาถ่ารอแล้วสิไปเยี่ยมแม่ง
แม่
สิพาไปยังแม่กันนอนแล้วพี่น้องกินข้าวแล้วเด้อสบายดี
ที่นูน พ่อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีแม่ว่าสุขสุขคนอย่าลืม
สวัสดีจ้า
สวยพี่น้อง
ติดตามเจพอลล่าพี่น้อง
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นางด้วยเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
ไปแล้วจ้า เดี๋ยวไปต่ออยู่ป่าต่อ
แม่นถ้าจะไปบุกป่าได้มื้อนี้นะ